เขาไปเข้าเมลอะไรละรวมไปรวมไปมันเปิดกระเดกรวไปนะครับเยากเยอะมากพ่ายเป็ห้วมันเยอะมากเลยบรรยาวอ่ะายเอาอนั่นอ่ยพว่นายเอาสองนั่นอ่ะโอ้โหโอ้โห้อง้เปิดน

เฮ้ยท่าข้าแท็นี่แบบสุดยอดมากดลสี่สิบต้องมีก่อนท่าค่ะต้องมีตับป้าแบบกรน